ลำยองคืนชีพ นุ่นวรนุชบุกคอนเสิร์ตไอ้วันยอด โมเมนต์นี้ต้องจารึก โอ้ยอย โมเมนต์นี้มันดีต่อใจเกิน ใครที่โตมากับละครในตำนานอย่างทองเนื้อเก้าต้องมีน้ำตาซึม เมื่ออีลำยอง พี่นุ่นวรนุชขอสวมบทแม่ที่แท้ทรู แม่ถึงขั้นแซวตัวเองขำๆว่า งานนี้ขอพักตับหรืองดเหล้า1วัน 555 เพื่อมา support ไอ้วันลูกรักโดยเฉพาะ ล่าสุดพี่นุ่นบุกไปถึงคอนเสิร์ตของนุ้งยอดยงศิลป์หรือไอ้วันของเรา ที่ตอนนี้โตเป็นหนุ่มหล่อออร่าจับแถมเดบิวต์เป็นไอดอลเกาหลีวงเพ้าไปเรียบร้อยแล้วจ้า งานนี้แม่นุ่นคือไม่ยอมน้อยหน้า ไปเกาะขอบเวทีส่งเสียงเชียร์ลูกชายแบบสุดพลังแถมโพสต์ feeling ว่ามันค่ามีความสุข inner แม่คือมันจริง แต่ที่ทำเอาชาวเน็ตต้องขยี้ตาแรงๆก็คือ นุ้งยอดเนี่ยโตเป็นหนุ่มหล่อเบอร์10แต่ตัดภาพมาที่พี่นุ่นทำไมแม่หน้าเด็กสวนทางลูกไปซะงั้น งงมาก นี่มันแวมไพร์ชัดๆโกงอายุสุดๆ บอกเลยว่าไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีจากไอ้วันตัวน้อยในวันนั้นสู่ยอดพาวบน stage สุดปัง แม่ลำยองคนนี้ก็ยัง support ไม่เปลี่ยน นี่แหละแม่ลูกตลอดไปของจริง น่ารักเกิน